สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำข้าวเม่าหมี่ ข้าวเม่าหมี่กับข้าวเม่าทรงเครื่องมีความแตกต่างกัน เล็กน้อย ข้าวเม่าทรงเครื่องจะคลุกนอกกระทะ ไม่ต้องใช้ไฟ แต่ข้าวเม่าหมี่ต้องใช้ไฟ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็มีข้าวเม่า มีเต้าหู้แข็งตากแห้ง มีกุ้งแห้ง มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าว สามเกลอ แล้วก็วันนี้เราใช้ทั้งถั่วลิสงแล้วก็เม็ดมะม่วง รวมทั้งน้ำมันพืชสำหรับไปทอด อันดับแรกเราต้องทอดข้าวเม่า ทอดเต้าหู้ และก็กุ้งก่อน ไปดูกันเลยค่ะ เปิดแก๊สตั้งไฟก่อน ใส่น้ำมันพืชเลยค่ะ สำหรับทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็หรี่ลงนะคะ เอาข้าวเม่าลงเทสนะคะ ว่าเขาร้อนดีหรือยัง ถ้านิ่งๆอย่างนี้อย่าเพิ่งใช้นะคะ ต้องลงแล้วฟูขึ้นมาเลยค่ะ อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะเพื่อน กระด้างนะคะ ลงมาแล้วเนี่ยยังรอให้เขาฟูแบบนี้กระด้างค่ะ กรอบไม่นาน เราใช้น้ำมันร้อนจัดแต่เวลาทอดใช้ไฟกลางค่ะ มันก็พองค่ะ แต่ว่าจะกรอบไม่นานนะ ร้อนดีแล้วก็ทยอยทอดเลยค่ะเพื่อน เขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะพอฟูก็ใช้ได้เลยนะเพื่อนนะ เหลืองๆนิดนึง อย่านานนะคะ ไหม้นะคะ ลงแล้วให้เขาฟูขึ้นมา ใช้ได้เลยค่ะหลังจากทอดข้าวเม่าเสร็จแล้วเราก็จะมาทอดเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ก็ต้องทยอยทอดนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เต้าหู้ เพราะว่าเขาก็จะฟูเหมือนกันนะคะ เต้าหู้นี่บางท่านอาจจะไม่ตากแดดนะคะ อาจจะแค่ผึ่งลม2 ชั่วโมง แต่ของเราตากแดดแห้งเลยค่ะ เพราะจะกรอบนาน ทอดเสร็จแล้วก็ มาพักในกระดาษ ทอดไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เต้าหู้เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เอากุ้งแห้งล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดเลยค่ะ ทอดไม่ต้องนานนะ แค่กรอบๆพอค่ะ นานไปแข็งหรือไหม้ พอเราทอดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งข้าวเม่า เต้าหู้แล้วก็กุ้งแห้ง รวมทั้ง ถั่วเราไม่ได้ทอดนะคะ เราใช้อบ ซึ่งทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว เราจะไปคลุกกันเลยค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาคลุกกัน น้ำมันไม่ต้องเดือดนะคะ สามเกลือใส่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำมันเดือด แล้วสามเกลือใส่กระเทียมจะไหม้ค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ในการ เคี่ยวน้ำตาล น้ำตาลปึกที่เราชั่งไว้ 80 กรัมนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะเพื่อนนะ ในระหว่างนี้นะคะ เราเติมน้ำเพื่อให้ น้ำตาลละลาย นะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อได้ เพราะน้ำตาลปึกของเรามันแข็ง เราต้องรอให้น้ำตาลนี่ก็ฟองเล็กๆก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้นี้เราได้เติมน้ำไป นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องให้เขาฟองละเอียดเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวขนมของเพื่อนนี่จะ ยุบ ต้องให้ฟองน้ำตาลละเอียดเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนๆ เพื่อนดูนะคะ น้ำตาลเราเคี่ยวเป็นคาราเมลแบบนี้เลยนะคะ พอเขาเป็นฟองเล็กๆแบบนี้ นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะคลุกได้แล้ว พอคลุกได้แล้วแบบนี้เพื่อนต้องปิดไฟนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดไฟเนี่ยก้นกระทะจะไหม้นะคะ ข้าวเม่าที่เราทอดไว้ใส่ไปเลยค่ะ พอใส่ไปแล้วเพื่อนก็คลุกแบบนี้เลยนะคะ คลุกให้ทั่วๆเลยค่ะ พอเริ่มทั่วแบบนี้นะคะ เต้าหู้ที่เราทอดไว้ ใส่เลยค่ะ นะคะ ทุกอย่างใส่ไปเลย ทั้งถั่วทั้งกุ้งแห้งนะคะ คลุกเคล้านะคะ ให้ทั่วๆ สุดท้ายที่เพื่อนจะใส่คือน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนี่เพื่อให้เขาไปจับ เป็น เงาเงาค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่มากใส่น้อย อยู่ที่ชอบเลย เพิ่มอีกสักช้อนหนึ่งให้เขาเงา เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเม่าหมี่ นะคะทำไม่ยากใช่ไหมคะแต่จะมีขั้นตอนเยอะนิดนึง นะคะ ช่วงนี้ข้าวเม่าที่มีขายทั่วไป เยอะแยะนะคะทั้งข้าวเม่าที่ใช้สำหรับทำกายศาสตร์หรือข้าวเม่าอ่อนที่เขาตำขาย นะคะเพื่อนๆลองทำทานนะคะอร่อยค่ะขนมโบราณขนม เป็นขนมอาหารว่างทานเล่น นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับขนมโบราณโบราณของเราอีกค่ะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ หลังจากนี้ พอเขาเย็นแล้วเราจึงจะเก็บใส่ภาชนะนะคะตอนนี้ยังร้อนอยู่